ผลิตภัณฑ์ Oxy 200 คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ตรวจวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ทั้งหมด 4 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 คือตัวเครื่อง ส่วนที่ 2 แบตเตอรี่ขนาด 3A 2 ก้อน ส่วนที่ 3 คือกระเป๋าของคอ ส่วนที่ 4 คือคู่มือการใช้งาน ตัวเครื่องจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นเลย คือสามารถใช้ตรวจวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดได้ SpO2 คุณสมบัติที่ 2 สามารถใช้ตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่าชีพจรต่อ 1 นาทีได้ นะครับ เมื่อทำการตรวจวัดแล้วยังสามารถแจ้งเตือนนะครับในสถานะความเสี่ยงทั้งปริมาณของออกซิเจน และก็อัตราการเต้นของชีพจร คุณสมบัติที่ 4 ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบา น้ำหนักเพียง 50 กรัมพกพาสะดวก คุณสมบัติที่ 5 ตัวเครื่องมีหน้าจอแสดงผลเป็น LED สีแดง สังเกตเห็นชัดในที่มืด และคุณสมบัติข้อสุดท้ายตัวเครื่องจะทำการปิดตัวเองโดยอัตโนมัติ หลังจากเราไม่ได้วัดหรือตรวจสอบแล้วไม่มีการวัดภายใน 8 วินาที
Microlife, a partner for people, for life.